คุณจักร ต้องการพบรองอนันต์
ไอ้พวกชาติชั่ว แกคิดว่าแกเป็นใครอ่ะ เข้ามาทำร้ายของฉันอย่างนี้ได้ยังไง
คนเป็นถึงรองนายก จะพูดจะจาหัดระวังปากระวังคำไว้บ้างนะ ผมก็แค่มาเจรจา
พวกแกต้องการอะไร
ตำแหน่งรองนายก
อะไรนะ
ท่านรองนายก ท่านเหนื่อยมามาก ถึงเวลาที่ท่านต้องพักแล้ว พักตลอดไป
ตามไปเร็วสิ
เฮ้ยตามมา
เฮ้ย หยุดสิ เหนื่อยนะเว้ย เล่นตามไปถึงไหนวะฮะ
หยุดด้วย
เฮ้ยหยุด
ทำไมวะ ดับจัดการด้วยเดี๋ยวผมจะตามมันไป
อย่าหอ
อะไรนะ
อย่าห่วงนะ
โอ้ย จะเล่นทำไมวะสบด
อะไรวะ
สบายดับ นี่น่าเล่นเฮ้ย
ไปไปไป น้องมาเลยดิ จมป วทร
อะไรดับ
รหัสไง
รหัสอะไร
จับมันไปไว้ที่รถ
นี่เหรอจับได้แล้วมึง ใหญ่แล้วถั่วต้มทุกก๋วยเตี๋ยวหมูเลยคอยดู ทำมา หายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย 2-2ใครเร็วคนนั้นรอด มาเฟียกูไม่กลัวเว้ย กูกลัวมาเยอะ ไอ้ข้าด้วย ทำอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวะ อย่าทำแบบนี้เว้ย
โอ้ยไอ้หวาน มึงจะมาเสียความบริสุทธิ์เอาตอนนี้เหรอวะ ทำอะไรดีวะ ไอ้หนู
ต้องการกำลังเสริมด่วน
ได้เลยที่ไหน
สุสานรถบางบัวทองไอ้หมิง
โอ้ เดี๋ยวนี้ ตอนนั้นเลย
เหมือนเดิมเฮีย ติดไว้ก่อน
ไม่มีเงิน แต่เท่ ไม่ได้ตังค์ แต่ได้ใจ
สิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิด ก็จิตมนุษย์ลึกเกินเข้าใจ เมื่อเงามืดมิดควบคุมตัวเราไว้อยากมีอำนาจเหนือใครแม้ต้องทำลายทุกอย่าง ดังมรสุมที่รุมที่รายล้อมหากเราไม่พร้อมก็มัวเมาง่ายๆจะมีใครยั้งใครดึงตัวเราไว้ให้หลุดจากเมฆมนต์ดำที่ครอบงำเราไว้ได้ ไม่มีสิ่งไหนที่ไม่ดับสูญไปตามเวลา จะมีอำนาจมนตราแค่ไหน
เฮ้ย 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 เป็นพังนี่เป็นยอดชายเหรอวะ
กูจะช่วยมึงทันไหม โอ้โห นี่มึงยังไม่ถามอะไรกูสักคำเลยวะเฮ้ยเสร็จแน่ไอ้หมิงไอ้หมิง มึงได้บุบาบอย่างนี้ตลอด
สักอย่างเมฆที่อยู่สูงสูงสักเท่าไร
เฮ้ยหมิงช่วยด้วย
ต้องเหยียบใครสุดท้ายไม่มีสักอย่าง สิ่ง ใคร ไม่เหลือ สักอย่างเมฆที่อยู่สูงสูงสักเท่าไรต้องย่ำเหยียบใครสุดท้ายไม่มีสักอย่างเหนือสิ่งใดเหนือกว่าใครใคร จิตใจไม่เหลืออะไรสักอย่างเมฆที่อยู่สูงสูงสักเท่าไรต้องย่ำต้องเหยียบใครสุดท้ายไม่มีสักอย่าง
เฮ้ยหมิงเฮ้ยสุดยอดมากเลยว่ะขอบใจมากเว้ยโอ้โหจะไม่ได้แกข้าโดน summer cast แน่เลย โอ้ยตายเกลี้ยงเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้วิ่งสุดยอดเลยเว้ยเฮ้ยพวกเรามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย
ดีใจกับมันหน่อยสิเว้ย
ตายเกลี้ยงเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีใจกับไอ้หมิงหน่อยดิ
สุดยอดเลย
สักอย่างเมฆที่อยู่สูงสูงสักเท่าไรต้องย่ำต้องเหยียบใครสุดท้ายไม่มีสักอย่าง สิ่งใดเหนือกว่าใครใคร
เฮ้
เหนือกว่าจิตใจไม่เหลืออะไรสักอย่างเมฆที่อยู่สูงสูงสักเท่าไร
เฮ้ ขอบใจ ขอบใจมากโอ้ยได้เป็นนายพลแน่ๆเลยกูเอ้ย เฮ้
จ่าสมิง
เฮ้
จ่าสมิงจ่าสมิง
ใครใครเหนือ
เออ
จิตใจ
เฮ้ย ฝันไปเหรอวะ
เออ
โอ้ย ไหนไม่พ้นไม่ได้เป็นกันละ
เออ
ติดไว้ก่อน
เออ อะไร โอ้โห นึกอยากเป็นนายพลเชียวหรือจ่าข้าว่าบวชแล้วเป็นเจ้าอาวาสอ่ะ น่าจะพอไหวนะจ่า ดีนะที่ข้าปลุกไม่งั้นเป็นนายกไปแล้ว อืม
อย่าคิดว่าสอบได้ที่หนึ่งแล้วจะมากลางแถวนี้ได้นะ นี่มันโลกแห่งความจริงไม่ใช่ทฤษฎี ผู้การอินทนนท์พ่อเลี้ยงของนาย จะค้ำกะลาหัวได้ไม่นานนักหรอกอย่าพลาดให้ฉันเห็นล่ะ ฉันจะส่งตัวนายไปตรวจสอบสภาพจิตที่นิติเทค ก้าวร้าวขาดการอดกลั้น EQ ต่ำ ถ้าไม่ผ่านการตรวจสอบสภาพจิตที่นิติเทค สิบผู้การอินทนนท์ก็ช่วยอะไรนายไม่ได้
ผมบอกแล้วไอ้ดาบ ผมไม่ไป
ยังไงวันนี้นะผมต้องเอาตัวหมวดไปที่นิติเทคให้ได้ถ้าหมวดไม่ไปนะหมวดจะต้องเดือดร้อน
เดือดร้อนมันก็เรื่องของผม
แต่ผมได้รับคำสั่งมา ห้ามขัดขืน
เฮ้ยดาบ จอดจอดจอด ไม่จอดผมโดดนะ
อ้าวอยากจะเสี่ยงตายก็ตามใจ
สิ่งที่เห็นไม่เป็น
จะไม่จอดใช่ไหม
ไม่จอด
อย่างที่คิด
ได้
ทำอะไรหมวดจะทำอะไร
แต่จิตมนุษย์ลึกเกินเข้าใจ เมื่อเงามืดมิดควบคุมตัวเราไว้ อยากมีอำนาจเหนือใคร แม้ต้องทำลายทุกอย่าง
น้องครับ
เหนือเมฆ เหนือเมฆ